ก่อนรับชมคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่องของ TT Channel 93 นะครับ ก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาลองขับอ่า Robinhood นะครับ นี่ผมใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ Robinhood นี่ แต่เมื่อเช้านี้ผมลองขับอ่า foodpanda ไปนะครับผมก็ซึ่งหมดหมดกะไปเมื่อบ่ายสองนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งผมก็มาลอง Robinhood ต่อ เพราะว่าเมื่อเช้าผมลองเปิดระบบของ Robinhood แล้ว เอ่อมีงานเด้งอยู่นะครับนานงานก็เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมก็เลยมาลองวิ่งดูซิว่าบ่ายสองเนี่ยจะมีงานไหม ซึ่งผมก็ลุ้นๆนะลุ้นให้มีนะครับผมก็ก็ลุ้นให้มีนะครับ เพราะว่าถ้ามีผมจะได้ทำคลิปให้เพื่อนรับชมกันว่า ขั้นตอนการรับงานของ Robinhood หรือการส่งงานของ Robinhood เนี่ยมันมันยากไหมเอ่อก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มตอนเข้าระบบเลยดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลืมไปว่าเอ่อผมได้ทำงานเข้าระบบไปแล้วเอ่อก่อนจะมาเข้าหน้านี้นะครับ มันจะมีให้เราถ่ายรูปยืนยันนะครับ ว่าเอ่อเราได้สวมใส่แมสก่อนทำงานนะครับ ก็จะมีติ๊กติ๊กก็หลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วนะครับ มันก็จะมีมาหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ขึ้นรูปรับงานเลยนะครับ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมก็ลองดูรอดูงานเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีงานเข้ามานะ แต่อันนี้มาผมมาขับจริงๆแล้วดูซิมันจะมีงานให้ผมไหมอ่าโอเค นี่ผมก็รูดให้เห็นเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ หน้างานนะครับผมจากหน้างานถัดไปก็จะเป็นปุ่มรับงานนะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็นเรากำลังทำงานนะครับผมนะครับผมก็ปุ่มอันนี้ก็งานที่สำเร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็รองานเด้งดีกว่า ก็ระบบงานนะครับที่ผมเคยรับมาก็ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยรับเอ่อ Lalamove หรือ ไลน์แมน นะครับผม ผมก็มางานแบบนี้เลยคือเป็นงานที่เราแย่งแย่งรับกันนะครับผมเป็นงานกดงานกดแย่งงานนะครับ ก็มันจะต่างกับ เอ่อ foodpanda กับ Grab นะครับที่โยนงานมาให้ ส่วนงานแย่งงานของ Robinhood เนี่ยเอ่อมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยป้องกันพวกระบบ โกงอะครับผมเป็นระบบเอ่อกดรับงานอัตโนมัติอย่างนี้ครับผมเพราะว่า Robinhood มันจะป้องกันคือมันจะมีให้รหัสรหัสใส่นะครับผมสมมุติว่าเรากดรับงานแล้วปุ๊บมันจะมีรหัสเด้งขึ้นมาสองหลักนะครับผมเราก็ต้องรีบกรอกใส่รหัสนะครับผมถ้าเราช้าคนอื่นก็อาจจะได้ไปถ้าเราเร็วเราก็ได้รับงานนี้ต่อไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันว่ามันจะมีงานไหมถ้ามีเดี๋ยวผมลองกดรับงานเลยซึ่ง งานไปที่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอดูตอนรับงานดีกว่า ครับตอนนี้ผมก็เอ่อได้งานมาแล้วนะจากที่ รอมาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ ถือโอกาสเลยเข้าบ้านมากินข้าวด้วยเลย อย่างนี้ก็เลยนั่งกดงานครับผมก็ได้งานมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อันนี้ครับจะเห็นนะครับว่าร้านค้าเนี่ยมันขึ้นสีเขียวนะครับร้านค้า ร้านค้าคือยืนยันแล้วนะครับผมยืนยันออเดอร์เรียบร้อยอ่ะจากนั้นผมก็กดรับทราบ ครับผมจากนั้นกดรับทราบเสร็จผมก็กดต่อนะนี่นี่มันจะขึ้นที่ว่าเริ่มงานนี่ นะครับ เเรากดที่เริ่มงานนะครับ แล้วกดคำว่าตกลงนะครับ คือมันก็จะไปเด้งที่เรากำลัง มาเด้งเอ่อเป็นหัวข้อที่สามนะครับกำลังทำนะมันก็จะเป็นงานที่เรากำลังทำนะครับนี่เรากดเริ่ม กดเข้าไปนะครับผม โอเคนี่กดที่แผนที่นะแล้วก็ โอเคอยู่อยู่อยู่ไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆอยู่ ก็เดี๋ยวเรารีบไปรับอาหารกันดีกว่า โอเคครับไปรีบรับอาหารกัน ไอบอลซาฟารีเหรอ อ่าอันนี้ก็มาถึงแล้ว ไม่เห็นอยู่ไหน อยู่ตรงนู้น โอเค ครับ เอ่อ นี่ผมก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ พอมาถึงร้านเนี่ยเราก็ต้องแจ้งเลขนี้นะครับ สี่ตัวท้ายของผมมันเป็น หกห้าสองศูนย์ นะครับผม แล้วก็ดูคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ นี่มีทั้งหมด สาม อย่างนะครับผม จากนั้นเรามาถึงแล้วใช่ไหมครับ เราต้องกดคำว่า มาถึงแล้วครับ แล้วก็ยืนยัน โอเค จากนั้นก็เดี๋ยว รออาหารเสร็จนะครับผม ถึงจะกดเสร็จ พอกดเสร็จมันก็จะให้ถ่ายรูปนะครับผม โอเค จะถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ อาหารเสร็จแล้วนะครับ นี่ นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมากดคำว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตกลง พอตกลงเสร็จมันจะน่าให้ถ่ายรูปนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ครับ จากนั้นเราก็กดส่งนะครับผม เหมือนงานแก๊ปเลยอันนี้ ลักษณะงานคล้ายๆกันนะครับ ตอนส่งถ่ายภาพ กดบันทึกนะครับ ก็รอเวลาสักแป๊บนึง โอเค ก็สำหรับ ร้านอาหารนะครับผม มัน มันก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นจุดที่สองเป็นของลูกค้านะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะกดที่แผนที่นะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้ากัน ตอนขั้นตอนส่งลูกค้าเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับร้านค้านะครับ กดมาถึงแล้ว แล้วก็กดเสร็จงานนะครับ แล้วก็จะเป็นถ่ายรูปเหมือนกันนะครับผม ไป เดี๋ยวผมไปส่งลูกค้า ก็สำหรับออเดอร์แรกนะครับผมก็ไปอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมก็ขั้นตอนกดถึงลูกค้านะครับ ก็กดมาถึงแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็มันจะเป็นให้ถ่ายรูปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นเอ่อคำว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดงาน นะครับผม แล้วก็ให้คะแนนนะครับผมบันทึกเหมือนกัน โอเคเท่ากับออเดอร์นี้เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ก็จำนวนเงินที่เราได้เนี่ยประมาณ เอ่อสามสิบเก้าบาทจุดหกสิบสตางค์นะครับ ก็โดนหักเปอร์เซ็นต์ไปสัก สี่สิบสตางค์นะครับผมก็ ไม่มากนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราไปหาที่กดรับงานต่อนะครับผม อันนี้ออเดอร์แรกเสร็จแล้ว ก็หลังจากที่ผมส่งออเดอร์แรกเสร็จแล้วนะครับ ก็โอเค ผมก็จะมานั่งหาที่พักกดออเดอร์ที่สองต่ออ่ะทีนี้ผมมาสรุปออเดอร์แรกให้นะครับ เพราะว่า ระยะที่ส่งออเดอร์แรกอะครับผมมันส่งอยู่ที่ประมาณผมขอกดดูก่อนนะ ไม่ได้แล้ว แต่ผมดูตอนเอ่อ จี พี เอส จับได้นะครับ ประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลเนี่ยเราได้ค่ารับนะครับ ตรงที่แอปมันแสดงนะครับผม ประมาณสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทตอนแต่ เรากดเสร็จงานแล้วเนี่ย เรามาดูหน้า หน้าสรุปรายได้นะครับ มันจะมันจะมีแค่ เงินเงินเข้าในบัญชีเราแค่สามสิบเก้าบาทจุดหกสิบสตางค์นะครับ เท่ากับว่าเราโดนหักเปอร์เซ็นต์ไปสี่สิบสตางค์นะครับ ก็โอเคไม่มากไม่ไม่มากนะครับ ก็แค่สี่สิบสตางค์ ส่วนส่วนการรับงานนะครับ ผมว่ามองว่ามันง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวนะครับผมกดรับงานก่อนดีกว่า งานเริ่มมาแล้วครับ ผมเมื่อกี้กดไม่ทันแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ เดี๋ยวขอตัวกดก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วออเดอร์ตัวที่สองนะครับผมอ่าตอนนี้ร้านค้ากด ยืนยันออเดอร์มาแล้วนะครับผม ก็โอเคขึ้นข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น เอ่อสเต็กลุงหนวดนะครับ สาขาพญาสุเรนใกล้ๆนี่เองนะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ดีกว่า ร้านประมาณสักกี่อย่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างนะครับ ก็ร้านค้าน่าใช้เวลาอยู่นะครับผมก็โอเคอย่าผมไปเรื่อยๆนะไปต้องรีบครับผมไปโอเค yes ครับตอนนี้ผมก็รับอาหารจากร้านสเต็กคุณลุงลุงหนวดได้แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าต่อดีกว่าครับผม เมื่อกี้ผมก็ถ่ายรูปเรียบร้อยนะแล้วก็เหมือนเดิมครับกดที่แผนที่นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับออเดอร์นี้ เอ่อจำนวนเงินที่ได้เราได้ประมาณสักครู่นะครับ ลืมแล้ว เราได้อยู่ห้าสิบแปดบาทนะครับผม ระยะทางที่เราไปส่งประมาณ ประมาณห้ากิโลนะครับ ได้ห้าสิบแปดบาทก็โอ้โอเค เยอะนะครับ ก็โอเคปะเดี๋ยวรีบไปส่งดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เราจะได้รีบ ได้ออเดอร์อีก ปะครับไป let's go ครับสำหรับออเดอร์ที่สองนะครับผมก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ค่าจัดส่งนะครับผมจำนวนเงินก็ห้าสิบแปดบาทนะครับก็เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยตอนนี้เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนาทีครับผมเดี๋ยวผมรีบขอตัวไป ไปจุดใกล้ๆก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ออเดอร์แบบว่าไม่กระโดดมากนะครับผมเดี๋ยวขอตัวรีบกลับ จุดเดิมนะครับผมเพื่อหาออเดอร์ต่อนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วครับผมออเดอร์ตัวที่สามนะครับผมก็ เอาจริงผมกะจะขับแค่มาสัก สามสี่ ออเดอร์พอเพราะว่าตอนนี้มันประมาณสัก หกโมงแล้วนะครับก็ ออเดอร์ที่สามเอ่อร้านค้าก็ยืนยันมาเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นร้านเอ่อสเต็กลุงหนวดร้านเดิมนะครับร้านเดียวกับออเดอร์ที่สองเลยนะครับผม ก็อยู่ข้างหน้าประมาณเนี่ยร้อยเมตรครับก็ถึงแล้ว ส่วนไปส่งไปส่งที่คูบอลผมขอดูแผนที่ลูกค้าก่อนดีกว่า อ๋อไกลไหมอ่ะ คูบอลคูบอลอ๋อก็วิ่งตรงมาเส้นนี้ไม่ไกลครับ ก็สำหรับออเดอร์ที่สามนี้ผมจะได้ค่าส่งอยู่ที่หกสิบสี่บาทนะครับผม ก็ประมาณสักกี่กิโลนะ น่าจะประมาณห้าขอดูดีกว่าขอดูอีกทีนึงตลกจริงๆ เอ่อ ผมว่า จี พี เอส เขาก็แม่นยำอยู่นะสำหรับเอ่อที่อยู่ของลูกค้าประมาณ หกจุดแปด กิโลนะครับ นี่ หกจุดแปด กิโล โอเคเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับก็อ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมนี่กดเริ่มงานก่อนนะครับ กดเริ่มงานนะครับตกลง ครับผมแล้วงานมันจะถูกโยนไปที่กำลังกำลังทำนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับกำลังทำ มาทันทีโอเคก็เดี๋ยว ผมขอตัวไปนั่งรอรับออเดอร์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบไปส่งลูกค้านะครับตอนนี้มันหกโมงนะหกโมงสิบนาทีแล้ว มันก็เริ่มมืดแล้วโอเคผมอาจจะได้แค่สี่ตัวนะครับเอาแค่นี้ก่อน ไปงั้นเดี๋ยวเรารีบไปส่งกันดีกว่ารีบไปรับแล้วก็ไปส่งนะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับออเดอร์ที่สามนะครับก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผมจากร้านสเต็ก ลุงหนวดนะครับผม ผมจะเรียกผิดอยู่เรื่อยเลยเพราะว่าแถวบ้านนะบ้านตรงข้ามผมอะเขาขายสเต็กคุณลุงไงผมก็เรียกแต่คุณลุงอันนี้เป็นสเต็กร้านลุงหนวดนะโอเคต้นฉบับ นะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งออเดอร์ที่สามก่อนดีกว่านะครับผมก็ระยะทางประมาณหกกิโลนะครับผมไป้า โอเคครับเพื่อนๆก็มาสรุปคลิปกันใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานเจ้า GoPro ผมมันแบตหมดนะครับก็เลย ไม่ได้สรุปคลิปเลยว่าได้กี่ออเดอร์นะครับผมก็ เดี๋ยวผมมาสรุปคลิปตรงนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานผมวิ่งได้แค่ประมาณสามออเดอร์นะครับเป็นการทดลองวิ่งแค่สามออเดอร์จริงๆ ก็มีได้แค่ ขอดูก่อนนะครับ ได้แค่มียอดครับออเดอร์แรกได้สี่สิบบาทนะครับออเดอร์ที่สองได้ห้าสิบแปดบาท ออเดอร์ที่สามนะครับที่ไปส่งที่คูบอลนะครับผมได้หกสิบสี่บาทนะครับผมก็ พอเราไปส่งปุ๊บก็ไม่ได้ดู GoPro GoPro ก็แบตหมดก็เลยไม่ได้อัดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็ยอดรวมทั้งหมดผมได้เงินประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะครับสำหรับสามออเดอร์นะครับผมก็ผมก็ถือว่าโอเคนะดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้ออกมาเต็มตัวนะว่าแบบต้องวิ่งทั้งวันไหมอะไรไหมผมสำหรับผมผมแค่เป็นพาร์ทไทม์นะเพราะผมมีงานประจำอยู่แล้วนะครับผม ก็การสำหรับวิ่ง Robinhood ครั้งนี้นะครับผมผมก็ ว่ามีข้อดีนะครับคือคือผมชอบมากเลยคือเอ่อเราไม่ต้องไปเก็บเงินลูกค้านะครับหรือเราไม่ต้องไปจ่ายเงินให้เอ่อจ่ายเงินให้ร้านค้าให้วุ่นวายนะครับผม ก็เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากพกเงินหรือว่าไม่เอ่อไม่อยากต้องไปโอนเงินให้ เอ่อธนาคารเหมือนของ Panda นะครับผมสำหรับ Grab ก็เราก็ต้องมาถ้า Grab ถ้าเป็น Grab นะเราก็ต้องมาเติมเครดิตอะไรให้มันวุ่นวายนะครับก็สำหรับ Robinhood ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากวุ่นวายเรื่องเงินนะครับผมก็ Robinhood ตัดข้อนี้ได้เลยส่วน เสื้อตัวที่ได้มานี่คือผมไม่ชอบมากๆเลยนะครับผม เวลาใส่แล้วมันร้อนมากเลยครับเราผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ดีกว่าน่าจะเป็นเสื้อของสกูต้านะครับที่เป็นออกสีเข้มๆกว่านี้ครับผมเพราะว่าเสื้อตัวนี้ที่เขาแจกฟรีมันบางมากเลยนะครับก็ผมว่ามันไม่โอเคนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าผมจะทำคลิปใหม่นะครับผมก็อยากจะวิ่งสักประมาณสัก เอ่อหกถึงเจ็ดถึงแปดชั่วโมงแล้วกันว่าของ Robinhood เนี่ยว่าจะได้สักกี่ออเดอร์แต่ผมคิดว่าน่าจะ เอ่อน่าจะได้ประมาณสัก เอาให้แค่สิบออเดอร์ผมว่าน่าจะดีนะสำหรับมือใหม่ผมผมว่าผมว่าผมผมว่าเป็นมือใหม่เหมือนกันนะแต่เท่าที่วิ่งผมก็เห็นมีคน วิ่งอยู่เขตเนี่ยก็พอมีพอสมควรนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผมก็จะมาทำตามสัญญานะครับผมก็จะวิ่งสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงดูว่าจะเป็นยังไงครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆที่ชอบนะผมผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง TT Channel 93 นี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ